สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมเข้ามาตัดหญ้าในสวนนะครับ หลังจากที่ว่าฝนตกนะครับ เป็นเวลาเดือนเศษๆ นำกันนะครับ ต่อเนื่องกันเป็นระยะระยะนะครับ เฮ็ดให้หญ้าในสวนมันก็โป่งขึ้นงามนะครับ โดยเฉพาะหญ้าคานี่นะครับ บางหม่องบางทีนี่ท่วมขึ้นเลยกับตัวรถนะครับ ความสูงของรถก็ประมาณเมตร 20 นะครับ มื้อนี้อากาศก็เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ มีฝนตกรินเป็นระยะระยะเป็นบางช่วงนะครับ ก็เฮ็ดให้บางเทื่อต้องหยุดพักก่อนนะครับ รถเปียกก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่าคนนี่บ่อยากเปียกปานใดนะครับ หญ้าก็สูงๆ ยาวๆ นะครับ หยาบๆ นะครับ บางทีก็ได้จอดรถไปดึงออกจากใบมีดใต้ท้องรถนำนะครับ หญ้าคานี่บ่ธรรมดานะครับ ตั้งแต่งัวก็บ่อยากกินนะครับ ผู้เพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นก็เข้ามาในสวนของผม แล้วก็มาเกี่ยวเอาหญ้าไปให้งัวอยู่เรื่อยนะครับ แต่ว่าหญ้าบางชนิด อย่างเช่นหญ้าคานี่นะครับ มันแก่มันหยังมา งัวก็บ่ค่อยอยากกินนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ตัดเฉพาะตรงที่สมควรพอตัดก่อนนะครับ อย่างเช่นหนทางถนนในสวนนะครับ ที่หญ้ามันปกคลุมก็ตัดไปก่อนนะครับ มื้อหลังฟ้าเปิดๆ นะครับ ฟ้าแจ้งๆ ค่อยมาเริ่มต้นตัดใหม่อีก หม่องอื่นที่ยังบ่ทันได้ตัดนะครับ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ไว้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวก็สิขอลาท่านผู้ชมกลับเข้าบ้านก่อนนะครับ โอ้ ดอกกระเจียวก็แก่แล้วนะครับ บ่มีเวลามาเก็บนะครับ บ่กล้าย่างเข้ามาแล้วครับ มันฮกแฮงนะครับ นี่ก็เป็นในสวนนะครับ โซนนี้เป็นต้นของลิ้นจี่นะครับ ต้นลิ้นจี่ที่เอารถมาแล่นแหน่เป็นบางช่วงแล้ว ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ